ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ก็จะมารีวิวตุ๊กตาที่ต้องรักนะคะ มีลูก3คนแล้วนะคะ ก็คือมีตุ๊กตาทั้งหมด3ตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำน้องๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวน้องคนแรกนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้องไวโอเลตนะคะ หน้าตาน่ารักมาก เป็นตุ๊กตาซิลิโคนค่ะ ก็จะใส่ชุดไทยให้น้อง งอแขน งอขา ได้ ขนาดเท่ากับเด็กประมาณ 8 เดือนนะคะ นี่ค่ะ น้องก็น่ารัก แล้วก็ผมยาว จะฟูหน่อยนะคะ ผมยาวถึงเท้าด้านหลังค่ะ ขาก็นิ้วนะคะ จะชี้ไปข้างหน้านิ้วหนึ่ง อันนี้จะกำมือไว้ แล้วก็พับนั่งได้ ชื่อน้องไวโอเลตนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ น้องไวโอเลต ก็เห็นน้องไวโอเลตแล้วก็มีความสุขนะคะ น้องไวโอเลตยิ้มเก่ง ยิ้มทั้งวัน ไม่ร้อง ไม่ดื้อ ไม่ซนเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ถือว่าแพงสำหรับต้องนะคะ แต่ต้องก็ไม่ขอบอกราคานะคะว่าเท่าไหร่ ก็ใส่ชุดไทยให้น้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญพบกับตุ๊กตาตัวที่2ของต้องเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาเก่าแก่มากแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้องอลิสนะคะ นี่ค่ะ น้องอลิสจะเป็นตุ๊กตาผ้า ด้านในจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าที่เก่ามากๆแล้ว เขาจะยืดตัวตรงอยู่อย่างนี้นะคะ น้องอลิสก็จะมีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องอลิส ดวงตาสีฟ้าแล้วก็ขนตาแบบบางๆสวยค่ะ แล้วก็ผมบรอนซ์สีทองมีโบติดกับน้องมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชุดค่อนข้างจะสวยค่ะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆปูนซีเมนต์หรือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกระโปรงใส่ชุดสีเขียว น้องอลิสก็น่ารักดีค่ะ น้องอลิสนี่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกับตุ๊กตาตัวที่3เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องฟลาเวอร์นะคะ คือชอบน้องตรงที่ว่าชุดสวยค่ะ ก็เลยซื้อน้องมานะคะ อยู่ด้วยกันหลายปีแล้วนะคะ ขาไอ้แขนก็จะโบกคล้ายๆนางงามค่ะ นี่ค่ะ ผิวสีแทนค่ะ แล้วก็ขานี่จะแบบว่า ขดไม่ได้นะคะ ได้ค่ะ ก็ขาก็จะ เปลี่ยนรูปได้นะคะ เป็นนั่งได้เนาะเป็นเจ้าหญิงอย่างนี้ หัวก็หมุนไปหมุนมาได้ค่ะ น้องฟลาเวอร์ก็ผมจะยุ่งๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูแลน้องเลย นี่ค่ะ ฟลาเวอร์นี่เป็นตุ๊กตาที่ต้องชอบชุดเขานะคะ ก็เลยซื้อมา น้องฟลาเวอร์ก็อยู่ด้วยกันหลายปีแล้วนะคะ อยู่ประมาณ 3 ปีนะคะ ทุกตัวอยู่ก็ต้อง มีอลิสนะคะ ที่ว่าอายุน้อยอยู่กับต้องประมาณ 2 ปี นี่นะคะ ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ตุ๊กตา เดี๋ยว ขออนุญาตยืดขาน้องไวโอเลตด้วยนะคะ จะได้ยืนนะ นี่ค่ะ สามสาวนะคะ ลูกรักของต้อง มองกล้องเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ลูกๆของต้องน่ารักไหมคะ ถ้าเกิดว่า ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทั้งช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ